สวัสดีจ้า เจอกันอีกรอบนะคะแม่จ๋า เนาะวันนี้แต่งตัวสวยเลย <laughs> เออเรียกแม่แม่หน่อยเร็วน้องมุก แต่งตัวสวยนะกับดินบนหน้าผาก เรียกแม่แม่หน่อยน้องมุก ไม่เรียกแม่แม่ไม่ได้กินเลยลูก เงียบขนาดนี้ ดีนะเมื่อกี้ฝนมาไม่ถึงนะรีบจัดนะไปตัดหญ้า พาอาบน้ำเข้าบ้าน อาบน้ำเดินให้กินหญ้านิดหน่อยนะก็พาเข้าบ้าน ต่อกันรอบที่สี่นะคะแม่จ๋า รอบที่สี่แล้วจะมีหวังไหมน้องมุกเงียบเหงาขนาดนี้ วันนี้มารอบที่สี่แล้วเงียบสุดๆเลยค่ะ เมตตาเอ็นดูน้องหน่อยนะคะ โปรเหมาเหมายี่สิบสองตะกร้าหนึ่งพันคะแนนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะคะแม่แม่จ๋าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันเลยนะทักทายพูดคุยกันได้นะคะ นะเจอกันนะสวัสดีค่ะ สวัสดีพลายปูรูนะคะ สวัสดีจ้า ขอให้โชคดีเด้อ <laughs> สู้ๆไปด้วยกันนะ โอ้เงียบเหงาขนาดนี้ เงียบขนาดนี้นะ มารอบที่สี่แล้ว จะมีหวังไหม จะมีหวังไหมเนาะ เมตตาเอ็นดูป้อนน้องได้นะคะ มืดแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะนะเมื่อกี้ก็ลงไลฟ์ไป ตัดหญ้านะ พาน้องอาบน้ำนะ เดิน แป๊บหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายหน่อยเนาะนะคลายเครียดแบบ จ้องตะกร้านานมันก็นะเขาก็เครียดทั้งเขาทั้งเราเลย นะไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะไม่รู้ว่าจะได้ขยับตะกร้าหรือเปล่า นะก็ คือมืดมืด เมื่อกี้ลมแรงมากนะคะก็ ดีนะลมแรงแล้วก็ผ่านไปนะวันนี้ ไม่รู้ดึกๆจะมาอีกไหมพักก่อนเถอะเนาะฝน ฝนพักก่อนเถอะ สวัสดีจ้ายายคำแก้วนะสวัสดีจ้า สู้หนูวันนี้รอบที่สี่แล้วนะมาตั้งแต่เที่ยง เปิดปิดไลฟ์รอบสี่แล้วนะคะตอนนี้ก็ สู้ๆต่อ สู้ๆต่อนะเผื่อว่าจะโชคดีได้ปิดร้านเนาะ เดี๋ยวหาที่ตั้งไฟใหม่ก่อนนะรู้สึกว่ามืดๆยังไงไม่รู้ เปลี่ยนที่ตั้งไฟนะวันนี้โอ้วันนี้เวียนหัวมาก วันนี้เวียนหัวมากเลย เมื่อวานก็สู้ไม่ไหว ก็ นอนไหวอยู่ สักครู่นะคะ หาที่ตั้งไฟใหม่ก่อน โอ้สว่างแล้วตรงนี้แหละใช่เลย ตรงนี้แหละใช่เลย <laughs> น้องมุก สาวสวยแล้วจ้องใหญ่เลยจ้องอะไรน้องมุก โอ้ยืนอ้าปากค้างเลย ยืนอ้าปากค้างเลย หือ อะไร ใช่หรือเปล่า หือ ใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ เหลือยี่สิบสองตะกร้า เงียบมากเลยค่ะแม่ <laughs> โอ้ยดูตาน้องมุก มีความหวังมากเลยเนาะ นะตาน้องเย้นะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เมตตาปิดร้านให้กับลูกสาวนะได้กินได้ทานแล้วนะคะแล้ววันนี้สู้กันมารอบที่สี่แล้วค่ะแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ใจดีมากๆเลยนะที่เมตตาปิดร้านให้กับน้องมุกนะขอบคุณจ้ะแม่จ๋าสองจ้า สี่ค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ สิบจ้า สิบ สองค่ะ สิบสี่ค่ะ หกค่ะ สิบแปดค่ะ ยี่สิบจ้า ยี่สิบสองค่ะขอบพระคุณค่ะคุณแม่จ๋าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณจ้า สวยๆต่อ ขอบคุณค่ะคุณแม่จ๋าดีใจมากเลย ดีใจมากๆเลยได้ปิดร้านแล้วนะคะขอบพระคุณคุณแม่ใจดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะนะที่รักและเอ็นดูช่วยเหลือน้อง โดยตลอดมาเลยนะคะคุณแม่จ๋าขอให้ท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคุณแม่จ๋า นะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะคุณแม่จ๋ารวยๆเฮงๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่ วันนี้แต่งตัวสวยมาเลย <laughs> แต่งตัวสวยเรียกแม่แม่แล้วนะคะนะก็ เงียบเนาะนะเงียบนะคะก็มากันตั้งแต่เที่ยงเหมือนเดิมเนาะคุณแม่ นะสู้กันมาถึง เวลานี้แหละนะเมื่อกี้ก็ลงไลฟ์ไปตัดหญ้านะคะแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำเดินเล่นหน่อยนะเพราะว่าจ้องตะกร้านานแล้วเขาจะเครียด นะก็เลยพาไปอาบน้ำเดินเล่นสักหน่อย นะพอดีช่วงนี้ พ่อควานไม่ค่อยสบายค่ะคุณแม่ก็เลยแม่ควานก็รับหน้าที่ไปนะคะช่วยกันช่วยกันดูแลค่ะคุณแม่ อร่อยไหมเช้าสวยโห แต่งตัวสวยนะเรียกแม่มาเลยนะ <laughs> แต่งตัวสวยเรียกแม่มาเลยนะ ขอบคุณนะคะคุณแม่จ๋า ได้ยินเสียงติ้งแล้วดีใจรอเลยค่ะคุณแม่สวัสดีปู่คำแก้วสวัสดีพังนำโชคนะสวัสดีน้องเสกสรรน้องนุ่นนะคะ ได้ยินเสียงติ้งและ นิ่งฟังเลยค่ะคุณแม่ตาโตทันทีนะคะ หนูรอเสียงนี้อยู่ใช่ไหมน้องมุก <laughs> หนูรอเสียงนี้อยู่เนาะ มีความสุขมากเวลาได้ยินเสียงนี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ ได้อิ่มอร่อยก่อนนอนนะคะนะได้มีความสุขก่อนนอนนะแม่เนาะ โอ้ยวันนี้แบบ ทั้งเล่นโซ่ทั้งกินดินนะ <laughs> คุณแม่นะทั้งเล่นโซ่ทั้งกินดินเลยนะคะนะประท้วงแม่ควาน ทำยังไงเนาะนะหลายยากจริงๆอ่ะน้องมุก คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะแม่สบายดีไหมคะคุณแม่จ๋านะเป็นยังไงบ้าง ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่จ๋าดูดูเคี้ยวเสียงดังเลย เคี้ยวเสียงดังใหญ่เลย วันนี้อาบน้ำแต่งตัวสวยรอเลยค่ะแม่ อ่ะกิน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 ให้อิ่มน้องมุก วันนี้โชคดี มืดมาแล้วนะลมก็ลมก็แรงด้วยนะทีนี้รีบไปตัดหญ้าค่ะคุณแม่รีบไปตัดหญ้า นะดีแต่มาไม่ถึงบ้านเราเห็นมืดมืดแบบฝนตกหนักอยู่นะไกลๆนี่ นะดีแต่มาไม่ถึงนะถ้ามาถึงแล้วโอ้ย ฝนตกทุกวันเลยค่ะนะทีนี้ มันแฉะหมดแล้วเนาะนะทีนี้ แล้วฝนตกใส่หญ้านะช้างเขาจะจะสำหรับน้องมุกเนาะ นะคนอื่นไม่รู้นะสำหรับน้องมุกเขาก็ไม่ค่อยกินนะเขาจะกินน้อยกว่าเดิมอีก นะถ้าแห้งๆถ้าแบบไม่ฝนไม่เปียกเนี่ยกินดีนะกินดีแต่ว่าถ้าฝนตกใส่แล้วเริ่มแล้ว เริ่มมีอาการนะไม่ค่อยอยากกิน ดมดูมันก็มีกลิ่นนะ ทุกวันแต่งตัวสวยไม่ได้ฝนตกค่ะนะทีนี้เปียกนะพื้นมันเปียกเนาะทีนี้ก็น่าจะเป็นขี้โคลนเนาะน้องมุกตักสาดใส่ตัวเลยแหละ นะก็เลย วันนี้ฝนไม่ตกนะคะก็เลยได้แต่งตัวสวยแต่งตัวสวยรอแม่ <laughs> แต่งตัวสวยรอแม่เนาะแม่เนาะ โอ้ยสาวสวย สวัสดีสีดอแบงค์สวัสดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกช่องเลยนะคะขอให้โชคดีกันนะคะได้ปิดร้านกันเร็วๆเนาะ น้องมุกกินไม่ต้องรีบแล้วนะทีนี้ ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวแล้วนะ มีความสุขมากนะที่ได้ยินเสียงนี้ใช่ไหมน้องมุก ก็ พากันไม่สบายกันนะก็แม่ควานก็โรคตัวเองเนาะนะทีนี้ก็เวียนหัว เวียนหัว เป็นอีกแล้ว แล้วกินข้าวเยอะ <laughs> โรคตัวเองนะเป็นอีกแล้วนะเวียนหัวค่ะแม่ พ่อควานก็ไม่สบายนะก็ตากแดดตากฝนเยอะนะก็เลย ไม่สบายนะนอนพักผ่อน สวัสดีสีดอแบงค์สวัสดีนออาพังน้องเมย์นะคะพลายปูลูนะคะ พังพินทองนะขอให้โชคดีกันเด้อ <laughs> เออ ไม่สบายไม่สบาย โรค โรคโรคกำเริบ อร่อยเนาะน้องมุกอร่อยเนาะ ใกล้ได้กลับหรือยังคะคุณแม่ ยุงก็เยอะด้วยเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนะแม่ควานพ่อควานก็ไม่ค่อย แข็งแรงนะแม่ควานเนี่ยแหละไม่ค่อยแข็งแรงพ่อควานก็แข็งแรงอยู่แต่ช่วงนี้เขาโดนฝนบ่อย ตากฝนบ่อย ไปหาหญ้าหาอาหารให้กับน้องมุกกินเนาะนะทีนี้ก็ตากฝนบ่อยๆนะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลยเนาะ ส่วนแม่ควานก็มีโรคประจำตัวนะก็เลย นั่นแหละนะไม่สบายบ่อย นะ สวัสดีจ้า ขอให้โชคดีกันเด้อ ก็ดูน้องมุกกินไปเรื่อยๆนะแม่เนาะนะได้ ทานแล้วนะได้ปิดร้านแล้วนะก็ ดีใจมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อร่อยเลยนะวันนี้ก็หลากหลายเหมือนเดิมมีกล้วยมี ทุกอย่างนะคะนะกินอร่อยเลย ชอบนะ วันนี้สู้มายาวนานนะสู้มายาวนานก็ ตั้งแต่เที่ยงเปิดปิดไลฟ์กันนี่เป็นรอบที่สี่นะรอบที่สี่ก็ สู้ๆกันมากับน้องมุกนะ สู้ๆกันมากับน้องมุกนะน้องมุกประท้วงค่ะคุณแม่วันนี้ประท้วงใหญ่เลย นะแม่ควาน พาออกไปอยู่หน้าบ้านนะไปกินดินนะตักดินกินใหญ่เลย นะประท้วงเล่นโซ่จากข้างในบ้านไปแล้วนะประท้วงเล่นโซ่นะดึงโซ่กระชากกระชาก ทำให้เสียงดังๆอะเนาะ พอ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 ถอดจากตรงนี้ไปอยู่หน้าบ้านกินดินนะคะกินดิน ยาก็ให้กินอยู่แต่ว่ากินดิน อ้ายประท้วงใหญ่เลย ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะ พอตอนเย็นอาบน้ำ อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะเดินดุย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 ไปแล้วนะ ไป ไปเฉยๆได้แหละนะเดินดุยดุยไปแล้วนะคุณแม่ ได้อะไรทานข้าวเนาะแม่ นะวันนี้ก็ช่วงนี้เมนูไข่ ซะส่วนใหญ่เลยนะทำกับข้าวเมนูไข่ส่วนใหญ่เลย นะ ไข่ตลอดเลย นะวันนี้ก็น่าจะได้ไข่ผัดอะไรนะกะหล่ำผัดไข่ไข่ผัดกะหล่ำนี่แหละนะ อะไร เนาะเมื่อเช้าก็ไข่ต้ม พ่อควานเขาก็นะผัดข้าวสูตรโบราณเขากิน <laughs> ผัดข้าวสูตรโบราณเขากินนะตอนเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยก็ผัดข้าวกิน โอ้ยนะก็ใส่เกลือซะ นะใส่เกลือซะกินเกือบไม่ได้เนี่ย สวัสดีค่ะทางสาวน้อยบุญจันทร์นะคะทางนำโชคนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกช่องเลยนะคะขอให้แม่ๆแวะเข้าไปเมตตาเอ็นดูเนาะ ใกล้หมดแล้วนะน้องมุกทานใกล้หมดแล้วนะโชคดีนะคะไม่ต้องรอแล้วเนาะน้องมุกเนาะ ได้ปิดร้านนะได้อิ่มแล้วนะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ <coughs> ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณแม่ หมดหรือยังสาวสวย เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวกินเย็นกัน ไปทำกับข้าวกินกัน นะ ให้พ่อควานเขา ได้กินยาพักผ่อนนะจะได้หายเร็วๆนะจะได้มาดูแลลูกสาวเขา ต่อเนาะ <laughs> โอ้ยตาโตเลยนะทำตาโตเลยทำไมวันนี้มันเป็นยังไง ฮะ อ่ะเก็บตะกร้าด้วยค่ะเก็บตะกร้าด้วยน้องมุกก็เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เก็บตะกร้าด้วย หมดแล้วค่ะ สวยด้วยขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนะโชคดีได้ปิดร้านนะก็ได้คุณแม่ช่วยเหลือเนาะนะไม่งั้นก็คง นะได้ไลฟ์ กันยาวนานกันต่อไปอีกเนาะคุณแม่ นะอาจจะไม่ได้แบบพักผ่อนง่ายนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่คุณแม่รักและเอ็นดูช่วยเหลือน้องนะคะ จะได้ไป ทำกับข้าวกันน้องมุกก็กินหญ้าต่อนะคะกินหญ้าต่อค่ะแม่ เจอกันนะคะเจอกันใหม่นะแม่นะนะเจอกันใหม่นะคะคุณแม่นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะแม่นะบ๊ายบายค่ะคุณแม่ค่ะบ๊ายบายจ้าเอาบ๊ายบายคุณแม่กันเลยสวยๆก่อนสวยๆก่อนไหนสวยๆก่อนอู้ดูจ้องดูจ้องดูจ้องจ้องอะไรอีก บ๊ายบายค่ะแม่นะนอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบายจ้า